สูง 155 Weighing in at 48 kilograms, standing 155 centimeters tall. มาจากเพชรอีสานสอคำสิง
อะไรยะอ่ะ
ปัดออกปัดออก
แบงอ่ะ
ทีบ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 
มือมือมือ
สายยาวสายยาวก่อน
มือก่อนมือสูงนะเออบังบังกับซ้ายดิ
กัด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 
ซ้ายบังซ้ายดิ
ซ้ายเออ
เออ
ค่อยๆตามไป
อย่ากระโดดอย่ากระโดดยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไว้
อย่าให้มันบังเลย
ยืนนิ่งๆไว้ยืนนิ่งๆไว้มือสูงไว้
ซ้ายสายยาว
เออ
สายยาว
อย่างนี้เราก็มาอย่างเงี้ยเอออย่างนี้เราก็ไปอย่างเงี้ยรู้ป่ะ
อย่าอย่าอย่า อย่ากล้ากลัวที่ยืนนิ่งๆดิยืนหลักให้ดี เออ เลือกเลือกเลือกทำปัดปัดดีๆปัดดีปัดดี
ใกล้เลยหนิงเอาดิซ้ายเลยซ้ายเลยใกล้เลย
ไป
เออรับตัวดินั่นแหละ
ตีตีตี
ไม่ค่อยไม่ไม่ปั๊มไม่ไม่ปั๊มเออเล่นนอกเอาเล่นนอกเอา
ยางออกซ้ายเลยหนิงออกซ้ายเลยซ้ายยาวเลยซ้ายยาวเลยซ้ายยาวเลย
ยกลุกยกหลอกยกหลอกไปยกหลอกไปปั๊บเออเออบังดีมือสูงไว้
ซ้ายยาวใกล้เลยซ้ายยาวใกล้เลยอ่า
ปั๊บ
เอาดิเอาดิถึงแล้วเอาดิถึงแล้วเอาดิ เอาดิหนิงเอาดิขยันออกอาวุธหน่อยออกแรงเลยออกแรงเลย
เออดึงเดี๋ยวดิมือมือมือจะตกยิ้มไปยิ้มไป
ซ้ายดิ่งซ้ายเร็ว เออออกใกล้ออกใกล้บ่ต้องถอย
อย่าอย่ากระโดดทำไมเล่า
บ่ต้องถอยดิ
กระโดดออกมาทำไมไม่ต้องกระโดดออกดิ
เอาดิ ไปดึงนั่นดึงไม่เตะได้แล้วนั่นใกล้ไล่ก้าวเข้ามา ออกแห้งดิออกแห้งดิออกแห้งดิ
เอาก่อนเขาเอาก่อนเขา
เร็ว
ไปอย่างนั้น
ขยันหน่อย ขยันหน่อยแล้วนิ่งแล้ว เอาดิ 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 ซ้ายดิ
เออ
ไม่มีแรงเลยอะนิ่งเร็วดินิ่งเร็ว ออกแรงออกแรงนิ่งออกแรง
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาดิก้าวก้าวได้ดิเออ
ออกแรงหน่อยเน่ง
ไป
ยกลอกลอกไปลอกไปหลอกลอกกันดิ
ใกล้ๆดิใกล้ๆดิใกล้ๆดิ
มัด มัด
ใกล้ๆเน่ง
ไปเออหนูเออเอาไหมเร็วเออหนูเดินเตะกับซ้ายไปดิ
ต่อยด้วยเตะด้วยต่อยด้วยเตะด้วยต่อยด้วยเร็วไม่ต้องถอย
เออ ต่อยซ้ายเตะซ้ายเร็วสลับไปเออหนูเอออย่าไป
ถอยนั่นแหละเดินอัดเลย
เดินเลยเดินเลยเดินเดิน
ถอยทำไมเนี่ย เดินหลอกล่อไป
ใกล้ๆดิ
หมดยกที่หนึ่ง end of round one.
จะไปแก้ขาเขาทำไมอะเดิน เดินตรงๆไปเตะมาก็บังเขาเตะมาละบังซ้ายยืนบังให้ดี มันจะไปดึกจะกระโดดออกทำไมวะสามยกเองไม่ว่าหายใจยาวหายใจยาวหายใจลึก
ออกแง่กับใกล้ยังตัวยังเตะ
เตะซ้ายต่อยซ้ายหรือจิ้มซ้ายก่อนหรือเตะซ้ายตามไม่ไม่ต้องกระโดดออกบังดีๆบังซ้ายดีปุ๊บเลย
ยังตรงนี้เลย
มีลูกมัดคอนมัดเขินอย่างเงี้ย
โดดออกมายังงัดยังงัด
ขยันออกซ้ายนะนะเตะซ้ายตีนซ้ายออกเยอะนะยกเนี้ยบังดีๆบังดีก็เตะซ้ายเปี้ยงต่อยซ้ายเตะซ้ายไม่ต้องถอยมันกระโดดหนีมันต้องถอยบังดีบังดีจิ้มซ้ายเตะซ้าย
ออกแง่ยังงัดยังงัด
มันยังมันยังมันยังอะ
ไปแล้ว
อย่าถอยนะอย่าถอยนะอย่าถอยนะเดินไปไม่ต้องถอย
ออกก่อนเขาออกก่อนเขา
ออกบังดีๆบังซ้ายสิไม่ต้องถอย
เอาดิ
อ้า
เออ
ใกล้เลยเร็ว
เออเดินมาไม่ถอย
สวนเลย เดินเลยเก้า
มา
เดินออกซ้ายเลยหนึ่งเลยออกซ้ายเลยเร็วใกล้ๆดิใกล้ๆดิไปโดดทำไมก้าวไม่ใกล้เลยเร็ว
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ไม่ต้องถอย เดินดีๆ
เดินเดินเดิน
ไม่ถอยดิไม่ถอยดิ
เดินเดิน
ทิ้งเร็วเออเออบังให้นะบังนะโต้ต่อยซ้ายต่อยซ้ายเออ
เออ
เอาดิ
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ใกล้ๆดิใกล้เลยเร็ว
เตะเตะเตะบอลเตะบอล
ออกแรงเลยออกแรงเลยออกแรงใกล้เลยซ้ายเลย
เร็ว สามยกเองไม่ใช่ว่าต่อยหา
ซ้ายดิซ้ายดิซ้ายดิเอาดิ
สวนเออ
ต่อยด้วยต่อยด้วยเร็ว
เร็ว
แต่ซ้ายต่อยซ้าย
เร็วดิใกล้ๆดิใกล้ดิไม่ต้องกลัวเขาดิ
จึกจักจึกจักทำไมล่ะออกอาวุธไป
มัดคอ
อย่าไปกลัวดิเร็วเดินเร็ว
เร็วสิ ถอยทำไม
ชอบถอยออกมันมา
มันจะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ออกมันก็โดนเดี๋ยวออกอะ
มัดมัด
เดินใกล้เดินใกล้บอกให้เดินมา
เร็วเร็วเร็ว เอาดิเอาดิใกล้เลย
สวนเลยสวนเลย
บอกให้เดินนะเดินถอยหลังนี่หานี่เด้อเร็วเออ
เออเดินต่อยเลยเดินต่อยเลยเตะ
ต่อยเตะต่อยไปสิ
ต่อยซ้ายเตะซ้ายเร็ว
เออเออยับยับเตะ
เร็วดิเร็วดิ ออกทำไม
ซ้ายแล้วสิมันจะออกมาอะไรเนี่ย
เร็ว ไม่ถอย
สาดไปสิ
เดินเดิน
สาดซ้ายไปเถอะ
แข็งใจแล้วเดินต่อยเดินเตะเร็ว
ซ้ายมา
เร็ว
เดินเดิน
เร็วดิ้งเร็ว
ถอยทำไมนะเออแม่งเตะโดนทุก
เตะเลยเตะเลยเตะเลย
เร็ว
ดอกเลย
เตะเตะเตะ
เร็ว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 
ซ้ายเปี้ยงไปดูเออ
เอาดิเอาดิเอาดิเร็วจ้องจะถอยแล้ว
จ้องจะถอยอย่างเดียว
เออเร็วบวกเลยบวกศอกเลยนิ่งเร็วแข็งใจเร็ว
เออเออ
เออเร็ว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 แต่ละตั้งงั้นแหละ
สาดไป
ดึงแล้วเอาดิดึงแล้วเอาดิจ้องจะถอยเร็ว
บอกจะดึงดึงบังดีๆไม่บังเนี่ยบังดีๆเนี่ยเออยินบังให้ดีก็โตไปเด้แล้วเออเออไม่จะถอยทำไมอะ
ไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย
เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อย
เดี๋ยวก็ตีขาแม่งเลยนู่นเออ
เออเดินเตะ
ซ้าย
เออเออยืนบังให้ดี
ไปเลย ออกไม่ต้องออกเตะ
จะออกทำไม
เตะแล้วออกทำไมอ่ะ
เออ
ตั้งไว้ดิเขาโต้มาก็ตั้งไว้ เดินอัดไป
สวนไปเลย
ออกไปดิออกศอกเขาดิ
แล้วเอาไป
เดินเดิน
แตบออกไป
เอาดิ
เข้าไปเออนั่นแหละ
ป้าบเออ เออเออหลังได้แล้วเออเออเนี่ย
ขวางไว้ขวางไว้
เร็วหนีเร็ว เร็วเป็นรองเขาในเร็ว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 แพ้เขาอยู่นะ
เดี๋ยวสามยกแล้ว
เดินอัดเลยเดินอัดมาซ้ายเลย
เดินมา สายได้ สายได้มา
จ้องจะออกทำไมเอาดิ
จะต้อง
เออเร็ว
จะถอยอยู่นั่นแหละ
เร็ว
เออเออเออแม่งจะถอยนั่นเลยฮะ
เดินอัดไป เดินอัดไป
เดินออกไปหมดเป็นหมดแล้ว
เอาดิเข้าหมดเลย
เร็ว
นิ่งเร็ว
เดินเดิน
เดิน
เร็วดินิ่งเออเร็ว
สาดไป
เดินเบียดไป
สาดไปอย่าถอยต้องอย่าถอยนั่นแหละ
จ้องจะออกอย่างเดียวเลย เตะแล้วออก เอาดึงแล้วเอาดิ เอาดิ เอาดิ
เออเออนั่น
ทำไมไม่เตะอะลูกเงี้ย เร็วนิ่งเร็วแข็งใจเร็ว
เออเออเออเร็วเร็วเร็ว
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกวุฒเร็ว
เอาดิเร็ว
สวนไปเลย
ตั้งจะถอยอย่างเดียวอย่างเออ
เร็วดิไปยกเลยดิ
ตั้งสวนดิ
เตะบอลเลย
เตะแล้วออกเตะแล้วออกกับแพ้กัน
อืม
แพ้ดิ
แพ้เลย
หมดยกที่สอง End of round two.
ต่อยทั้งสองยกเลยยังไปกลัวทำไมฮะ
เฮ้ยตัดสินใจเพชรหานมึงจะออกก็ออกเลยดิ
เออ หายใจลึกหายใจลึกก่อน
ใจหน่อยเดินเตะเดินต่อยซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียวขวา
แอบไปแอบไปมันเหลือยกเดียวแล้ว ยกเดียวแล้วยกเดียว
เดินเดินหน่อยเดินหน่อยดิ
จิ้วกล้าก็กลัวทำไมอะ
เตะแล้วสวนเลย
หมดเป็นหมดเจ็บเป็น
เลย
โดนเป็นโดนเจ็บเป็นเจ็บสิอะไรมึงเนี่ย
ไม่กล้าออกยังไงไม่รู้อ่ะ
แล้วยกเดียวนะยกเดียวแล้วเดิน
เอาเตะมาสวนเลย
ยกที่สามยกสุดท้าย
เดินไปเดินไปเตะไปเตะไปเตะถอยทำไมเนี่ย
ตีตีดิตีตีตี
เตะซ้ายต่อยซ้ายดิ
ต่อยเลยหนิงเดินต่อยเลย
เตะซ้าย ขึ้นตัวเลย
ต่อยเลยหนิงเดินต่อยเลยใกล้ๆเร็ว
อ่า ยัดตัวเลยต่อยเตะต่อยต่อยไป
เร็ว แข็งใจดิอย่าโดดออกดิอย่าโดดออกดิเร็ว
อ่า แล้วเนี่ยก็ก้าวกลัวนั่นแหละ
เดินเลยเดินเลย
ฮะ
เร็วแบบคูลาดิเร็วแบบคูลาดิเร็ว
ดู เร็ว
เร็ว
เออ
ใกล้ๆเลยใกล้เลยนั่นแหละนี่แบบคูลาเนี่ย
เดินไปเลย
ซ้าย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 
ไอ้อย่าเสียงดังที่เขาได้ยินด้วยเตะดิเตะซ้ายไม่เตะเนอะเร็วมาเร็วเร็วหมดเร็วเร็ว
ดูแพ้กับเดี๋ยวดูคูลานเชียร์มวยดีกว่า
เร็วเออเตะไปดิ
ซ้าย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 
มึงเตะคนไม่ได้เตะหมาเนี่ยเตะคนมันถูกแม่งถูกเที่ยมันแม่งเตะดอกทุกดอกเลยทีเดียวเร็ว
บอกมันแล้วบอกมันน่ะโดดออกมาทำไม
เฮ้ยใกล้ๆดิกระโดดมึงกระโดดมาทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ต้องโดดเอาเดี๋ยวแล้วเดินอัดเดินเตะแล้วออกเตะแล้วออกทำไมเป็นอย่างงี้วะฮะ
ซ้ายเตะซ้ายไปสิ
ฮะกุลันทำไมบอกให้เตะแล้วโดดออกโดดออกเงี้ยแล้ว
ไอ้กูกลัวเจ็บเร็วเร็วทีเดียวเร็วทีกว่าเร็วเตะซ้ายดิ
โดดออกทำไมหนิงเออเดินอัดเดินอัดไป เตะแล้วบังเตะแล้วตั้งเตะแล้วบังอะแล้ว
เตะไปเปี้ยงไป ออกก่อนเลยเออเตะไปเปี้ยงดิ
นั่นออกอีกแล้วออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
ถอยไปไหน
ไปถอยทำไม
เฮ้ยไอ้ถอยไปไหนเนี่ยอืมถอยมันจะตีน
ไม่ต้องไปถอยเดินอัดเลยเดินอัดเลย
ตีไปดินั่น เอาเตะเตะซ้ายเตะซ้ายไปดิ
เดินอีกเดินอีก
เร็วนาทีเดียวเร็วเร็วเร็วเดินต่อยเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเร็วทีเดียวเร็วเร็วเดินไป
มันด้วยมันด้วย
เร็วเร็วเร็วออกหน่อยออกหน่อยขยันออกหน่อยใกล้ใกล้ๆเด้ใกล้ๆเด้
เดินไป
เดินไปไหนบอกเขาดิ
เดินไปเที่ยว
เดินไปเที่ยวอ้าว
ขยันหน่อยหนีขยันหน่อยแพ้เขาไม่ต้องไปถอย
เตะเตะลำตัวหรือเตะขาเนี่ย
เตะซ้ายเตะซ้าย
เร็ว
เร็วดิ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 
มึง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 ไปไปถอยไปจังหวะเออเออเนี่ย
ไป
เร็ว อย่าหมดยกแล้วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร่ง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 เร็วหนีเร็ว
เตะดูหน่อยเตะดูหน่อยเร็ว เร็ว
เร่งไปดิเร่งไปดิเร็วหนีเร็วเร็วสามสี่วิเร็วเร่ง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 เร็วหนีเร็วแข็งใจหน่อยแข็งใจหน่อยเร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร็วเร็วเร่งเร็วเร่งดิเร่งดิเร่งดิแข็งใจหน่อยแล้ว
นิ่งเดินหน่อยนิ่งเดิน
ไม่เร่งเลยแล้วเร่งหน่อยแล้ว
เอากองเขาเอากองเขา
มึงไม่เตะเขาเลยนะเออน่ะ
ไม่ขยันเลยไม่ออกเลยไม่เป็นไรเลย
หมดยกที่สามยกสุดท้าย end of the third and final round.
ตาเต็มเต็มเลย
โอเคสวัสดีสวัสดีสวัสดี
Ladies and gentlemen, after the completion of all three rounds, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this round 30 27, 3 27, 3 27 และ 3 27 For the winner in the black corner, ลูกตาลพลอยแปซิฟิกท่านผู้ชมครับเราหมดเวลานะครับครบทุกคู่อย่าลืมนะครับ.
แพ้จบ